เทปนี้จะเป็นเทปที่ทำอาหารส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เราก็จะตั้งใจใส่ใจมันเต็มที่ ข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่น
มาจากเมืองฟุกุโอกะส่งตรงมาเลยเคอรี่ อร่อย
อร่อย สวัสดีครับ ชาวทำไม๊ธันนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมธันวาครับ
เชฟปาร์คครับผม
เนื่องจากว่ารายการของเราเป็นรายการอาหารเนาะก็เป็นวันดีๆของเรา เทปนี้จะเป็นเทปที่ทำอาหารส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เราก็จะทำแบบตามที่กำลังเรามี เราก็จะตั้งใจใส่ใจมันเต็มที่ พี่ปาก็คิดเมนูขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ใช่แต่วันนี้ก็บางส่วนเราทำเสร็จแล้วแหละเพราะว่ามันค่อนข้างปริมาณเยอะเราจะคงไม่ได้ทำให้ดู
นะครับ ครับผม
100% แต่วันนี้ก็มาให้ดูเรียกว่าเป็นบรรยากาศแล้วกัน
ครับ
ส่วนเมนูก็จะมีเป็นสเต็กแซลมอนเทริยากิแล้วก็มีไก่ม้วนที่ข้างในจะเป็นเหมือนลูกชิ้นไก่ซอสเขียวหวานมีสลัดผักไข่ออนเซ็นแล้วก็ข้าวญี่ปุ่นก็จะเป็นเบนโตะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เนาะเพราะว่าเขาทำงานหนักแล้วเขาก็เหนื่อยเราก็อยากให้เขาได้กินของดีๆ
อืม เขาตั้งใจแล้วก็เขาแบบสู้เขาอยู่แบบข้างหน้าเขาเป็นด่านหน้าแล้วเรารู้สึกว่าอะไรที่เราทำได้ก็อยากจะตอบแทนความตั้งใจ
ด่านหน้าด่านหน้า
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับฝั่งนู้น อะไรที่เราทำได้นิดๆหน่อยๆก็ช่วยกัน
ใช่
ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรา set mindset แบบนี้ช่วยกันคนละนิดคนละน้อยสังคมเรามันจะน่าอยู่มากขึ้น แล้วก็แบบมันก็เป็นกำลังใจที่ทำให้กับคนได้อะ
เราช่วยเหลือในด้านที่เราถนัดเราเป็นเชฟเราก็ทำในมุมที่เราถนัดก็คือทำอาหารมันก็คงไม่มีอะไรเหมาะไปกว่านี้แล้วแหละเราทำอาหารไปให้เขาทานที่เราจะทำให้ดูในวันนี้ก็จะเป็นไก่ม้วน
อืม ใช่ แล้วก็ปลาแซลมอน
แซลมอนสเต็กอันดับแรกเราจะหมักปลาแซลมอน
ด้วยเกลือ
ใส่เกลือพริกไทยธรรมดาอันนี้เราก็จะให้มันหมักไว้นิดหน่อย
อืม
แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะไปม้วนไก่ตัวมูสไก่หรือว่าลูกชิ้นไก่เนี่ยผมเตรียมมาแล้วแหละก็จะเป็นไก่บดพริกแกงเขียวหวานกะทิแล้วก็น้ำปลาน้ำตาลปี๊บปรุงรสมันนิดหน่อย
อืม อือฮึ จริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนที่มาเนี่ยเราเบรกทานข้าวเที่ยงอร่อยมากไก่ของพี่ป๊าเนี่ยส่วนหนึ่งพี่ป๊าเอาไปซูวีไปก่อน
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันนุ่มมากเลยอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันอร่อยว่ะแล้วกินกับองค์ประกอบต่างๆก็คือมีข้าวญี่ปุ่น
อ่า
กับแซลมอนเทริยากิที่ไม่ได้แห้งเกินไป
อ่า
แล้วก็กินกับสลัดอะไรเงี้ยผมมองว่าแบบคนกินต้องดีใจแน่ๆเลย
อันดับแรกผมจะใช้สะโพกไก่เพราะว่ามันจะได้ไม่ค่อยแห้งเนาะเราก็เอากระดูกออกแล้วก็แบะมันออกเราก็จะปรุงรสมันนิดหน่อยเพราะว่าไก่มันยังไม่มีรสชาติเนาะ
อ่ะฮะ อืม เกลือพริกไทยเนาะ
ใช่ นิดหน่อยบางๆโอเคเสร็จปุ๊บเราจะบีบอันนี้
อืม มูสนี่พี่ปาร์คทำไงครับ
ก็เป็นไก่บดครับผมแล้วก็เราจะใส่เบกกิ้งโซดานิดนึงเป็นเทคนิคทำให้มูสมันเด้งๆแล้วก็เกลือพริกไทยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บพริกแกงเขียวหวานใบมะกรูดสับอะไรเงี้ยตีจนมันเนียนเพราะว่าไก่บดมันจะเป็นชิ้นๆปกตินึกออกไหม
อืม อืม อืม
ทีนี้เราก็เอามาใส่เบกกิ้งโซดานิดนึงนวดกับเกลือ
คือขอบคุณพี่ปาร์คด้วยนะที่แบบว่าใส่ใจในรายละเอียดเนาะเพราะผมมองว่าเรื่องพวกนี้มันละเอียดอ่อนมาก
เราทำแล้วเราก็ตั้งใจแหละเราไม่ได้ทำแล้วก็ทำไปอย่างนั้นเราก็อยากให้เขาได้กินของดีที่ดีด้วยอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็จะม้วนอย่างนี้
ๆอือฮึ
ปุ๊บมันก็จะปิดฝั่งนี้พอดี นะ
อ่า
ก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอันนี้เราทำให้ธันวาดูแล้วเดี๋ยวธันวาทำอีก2อัน
ครับผม
นะปุ๊บ ก็จะม้วนจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราม้วนแบบนี้แล้วอ่ะเราเอาไปนึ่งก็ได้ให้มันสุก
อืม
แล้วก็เอามาทอดอีกทีนึงให้หนังมันกรอบข้างนอกมันมีหนังไงด้านหนังเงี้ยก็จะทอดให้มันกรอบได้ที่ร้านผมซูวีมาผมล็อกอุณหภูมิที่72องศา2ชั่วโมงเราก็ได้ไก่เป็นแท่งแบบนี้
อ่า
ซึ่ง
งั้นเดี๋ยวชิ้นต่อไปผมทำ
มันเป็นอุณหภูมิที่แบบทำให้
ที่ไก่สุก
ใช่แล้วแบบมันค่อยๆสุกช้าๆ
ใช่มันจะ slow cook
ใช้เวลานาน ใช่แล้วอ่ะซูวีเสร็จแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ที่ทำมาแล้วจากร้านมันค่อนข้างใช้เวลานานเพราะว่ามันเยอะมากกว่าจะโลเสร็จแต่ละแท่งผู้ชมทางบ้านไม่มีซูวีก็นึ่งเอาพยายามดึงให้มันแน่นๆจับให้มันแน่นๆแล้วม้วนนี่เสร็จปุ๊บมันไม่ค่อยกลมใช่ป่ะธันวาก็ต้องดันจัดทรงอ่ะแล้วค่อยๆม้วนแล้วเวลาม้วนอ่ะมันจะไม่แน่นธันวาก็ต้องดึง
โอเค อืม
พอดึงปุ๊บมันจะออกข้างพอออกข้างเราก็ต้องจัดทรงก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถ้ามันแน่นมันจะติดไก่พอเวลาโปรตีนมันสุกอ่ะมันจะเชื่อมติดกัน
อืม อืม
ธันวาเพิ่งหัดทำไงมันก็ค่อยๆทำ ธันวาแต่ง ปุ๊บดึง ม้วน
อืม
เริ่มแน่นขึ้นดีขึ้นก็ตัด
แจ๋ว
แล้วธันวาก็พับเอาก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้เราจะไปนึ่งบีบแล้วก็พับแล้วก็ทบนี่นะก็ได้แท่ง
อืม
นี้
โอเค
เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปนึ่ง
ครับผม
แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เราฝากธันวาทำนี้ดีกว่า pan fry แซลมอนสเต็กถ้า
ครับผมการ sear กับ pan fry มันต่างยังไงวะ
pan fry มันคือการทอดในกระทะการ sear คือมันใช้ความร้อนสูงระยะเวลาสั้น sear นี่มันไม่สุกมันไม่ใช่การทำสุกเนื้อสัตว์เราปรุงไปเรียบร้อย
ปรุงด้วยอะไรบ้าง
ปรุงด้วยเกลือพริกไทยอันนี้ใส่น้ำมันนิดนึง
แล้วเราควรลงด้านไหนก่อน
ด้านหนังก่อนต้องให้กระทะร้อนไม่งั้นหนังมันลอกเนาะเรา
ครับ
burn น้ำมันให้มันร้อนๆก่อน
ให้ ถ้าอันนี้มันเป็นเทฟลอนมันเลยไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้กระทะเทฟลอนต้องใช้ไฟแรงมากให้น้ำมันมันเริ่มมีควันขึ้นเราเอาด้านหนังลงไปปุ๊บหนังมันจะไม่ติดแล้วเราค่อยเบาไฟแต่ถ้ากระทะไม่ร้อนหนังมันจะติดกระทะมากระทะร้อนแล้ว
มันจะติดกระทะ สังเกตว่าแซลมอนมันจะหดตัวนะเวลามันโดนความร้อนเนาะ
ใช่แต่เราอยากให้หนังมันกรอบแล้วก็เอาช้อนกดมันไว้ปะมันจะแอนพอมันแอนอ่ะตรงกลางหนังมันจะไม่โดนกระทะแล้วก็กดช่วยมันเราก็จะเบาไฟหน่อยหนึ่งเพื่อให้การทอดเนี่ยหนังมันจะได้กรอบเมื่อกี้เราปรุงด้านหนังใช่ไหมตอนเราลงปุ๊บด้านเนื้อยังไม่ได้ปรุง
อืม ใช่
ธันวาเกลือบางๆพริกไทยนิดหน่อย เราก็ดูว่าหนังมันได้ยัง ยังใกล้แล้วใกล้แล้วไฟอ่อนเนี่ยเราค่อยๆทำใจเย็นๆถ้า pan fry ก็คือทอดในกระทะน้ำมันน้อยๆอย่างเงี้ยจะเรียกว่า pan fry แต่ถ้า deep fry ก็คือนึกถึงเฟรนช์ฟราย
อืม
น้ำมันเยอะๆจุ่มไปคือน้ำมันท่วมเลยนะเขาเรียก deep fry โอเคอันนี้ก็ประมาณ4นาทีเราก็ดูว่าหนังมันได้หรือยัง หนังเราเริ่มสีสวย
เอ อ
กลับปุ๊บ
แจ๋ว
แล้วด้านเนี้ยมันจะแป๊บเดียว
อืม
มันจะได้ไม่สุกจนเกินไปประมาณแบบนับ1ถึง30วิไอ้ก็น้ำมันราดหนัง
การทำแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทาน braise แต่จริงๆ braise มันใช้เนย
Breasting
ใช่ braising แต่เราไม่ได้ใช้เนยเราราดเพื่อแบบบางทีส่วนโดนหนังมันโดนไม่ทั่วเงี้ยเราก็ให้มันกรอบ เราก็จะปิดไฟแล้วก็ตักมันขึ้นมาใส่จาน โอเคนี่เสร็จแล้วอ่ะโอเคดินแล้วหรอ นี่ทอด
หล่อเท่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ได้ต่อไปก็เป็นไก่ซึ่งเรามีอันที่เราทำเสร็จแล้วบับเขาให้
เราจะมาเซีย
เราจะทอดไฟกลางเราทอดให้หนังมันเกรียมอันนี้มันจะกระเด็นหน่อย
มันมีน้ำไง
ใช่ เราก็จะค่อยๆกลิ้งกันไปเรื่อยๆให้มันเป็นสีน้ำตาลละเรื่ออะไรระหว่างนี้ฮะทอดแซลมอนไปด้วยเราจะไปจัดใส่กล่อง มา
จะลงกล่องแล้วนะครับต้องขอบคุณพี่ปาร์คแล้วก็ staff ร้านทีมราเมงด้วยที่เขาตั้งใจแบบเตรียมของมาทุกอย่างให้กับเราเนาะคนละไม้คนละมือเดี๋ยวพี่ปาร์คสอนผมลงกล่อง
ใช่เลย ช่วยกัน
แล้วเดี๋ยวผมก็จะแบบทำเองเดี๋ยวพี่ปาร์คเขาไปทอดปลาต่อเพราะว่าตอนนี้ปลาของเราก็ยังไม่หมดเนาะ
ใช่เราอยากให้แบบได้กินร้อนๆด้วยแหละเราก็เลยแบบเหมือนอยากทำให้มันเสร็จไปพร้อมๆกัน
ใช่ใช่ อ่า
อย่างนี้มันจะมีช่องว่างตรงนี้
อ่า
ให้ใส่ไข่
ไข่นี่เราตอกเลยไหมฮะหรือว่าไม่ต้องตอกเนาะเดี๋ยวให้เขาตอกเองเนาะเป็นไข่ออนเซน
ไม่ต้องตอกก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะเละ ใช่ ใช่แล้วอันนี้เราเป็นซอส
เทอริยากิ
เอาเคี่ยวมาแล้วก็
อ่า
ใส่นี้ไว้มันจะได้ไม่เลอะเทอะปึ๊บแล้วก็ใส่ต้นหอมนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะใส่ซอสเขียวหวานแล้วก็จะใส่ไก่ แล้วก็เราจะโรยหอมเจียว ต่อลืมใส่งา อีกช่องหนึ่งเป็นสลัด อร่
อร่อย
อย
เดี๋ยวเราใส่ผักเนาะ
อันนี้เป็นน้ำสลัดใส่ไปตรงนี้
ได้ไหมได้ไหม
ได้มีแตงกวา
โอเค
โรยแตงกวาหน่อย
แตงกวานี่เราเป็นออร์แกนิก
ปลูกเอง
ปลูกเอง
จากสวนหลังบ้าน
จริงเหรอ
ไม่จริง โรยงานิดนึง เสร็จอ่ะตามมึง
โอเคข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นนะใช่ไหม
ใช่ มาจากเมืองอันนี้ฟุกุโอกะ ส่งตรงมาเลยเคอรี่ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวปิดฝา
เย้
เดี๋ยวจะฝากธันวาจัดลงกล่องที่เหลือแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปทอดแซลมอนต่อกับไก่ในครัวเนาะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะเอาไปให้โรงพยาบาลสนามที่สนามกีฬาเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์
ครับผม ครับ
ไป
ไป
ลุย
ลุย ก็ภารกิจของเราเสร็จสิ้นนะครับก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณผู้ร่วมบุญของเราพี่อิทธิเป็นเจ้าของสถานที่ที่ให้เรามาทำอาหาร
ใช่ ใช่ กัชคาวทาเลนต์
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่สมทบทุน
ผู้ใหญ่ใจดีที่สมทบทุนเกี่ยวกับวัตถุดิบนะฮะแล้วก็ขอบคุณทีมงานของเราขอบคุณทีมงานของฝั่งพี่ปาร์คด้วย
ค่าวัตถุดิบ อ่า
ร้านจิมราเมงนะครับที่ร่วมสมทบทุนในวันนี้
ใช่แล้ว
นะครับก็ดีใจมากๆที่เราได้แบบมีโอกาสร่วมบุญด้วยกันเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปดีๆแล้วก็เป็นคลิปพิเศษ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
สำหรับพวกเราสองคนแล้วก็เราก็ดีใจมากๆที่เราแบบได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมเนาะ
ใช่เราก็มีความสุขในทางที่เราถนัดเราชอบทำอาหารเราก็ทำอาหารมาเขาก็ได้ทานจริงๆแล้วก็
ครับ ใช่
เขาก็ต้องการความช่วยเหลือหลาย ๆ ด้านเนาะ แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันช่วยในทางที่เราถนัด
ผมเชื่อว่าทุกคนมีความดีมีความถนัดของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าทุกคนแบบช่วยคนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือมันจะทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นก็อยากให้แฟนๆทำไม๊ธันแบบทำเท่าที่เราทำได้เนาะ
ช่วยกัน ใช่ใช่ใช่แบบไม่ต้องลำบากตัวเอง
ก็
วันนี้ก็ฝากทำไม๊ธัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้เราสองคนไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย